ว่างวันนั้นแหละ ไหนเส้นเส้นเมาฮะตรงไหนฮะ
ครับผม
ลอกต้องลอกหนังให้สะอาดก่อนนะท่านผู้ชม
มีดมี มีคมครับ
โอ้โหเป่าเฮงนี่ฮะทีมงานนี่ลีลาเยอะครับ กินกันตังเพียวๆเนี่ยให้ผสมไม่ผสมกัน
มันบ่ถึง
เนี่ย ตัดตรงกลางลอกหนัง
อันนี้อายุเยอะแล้วครับคางคก
อืมทำไมฮะ
หนังเหนียวหนังเหนียว
หนังเหนียว
ดูมีด
ผู้สงสัยอาจารย์ไหนเนาะอาจารย์คงวะนี่
เป็นมีด
ครับ
ต้องเป็นคนที่ชำนาญนะท่านผู้ชมเพราะว่าการที่ทำเมนู แปลกๆทำให้เราอึ้งทึ่งเสียวได้นี่ต้องแบบว่าต้องชำนาญในการทำจริงๆนะ เอาละเรามาดูที่ตรงไหนเส้นเมาอยากเห็นเหลือเกิน ลอกหนัง คางคกตัวนี้น่าจะแก่แล้ว
ผมจะทักอาจารย์อาจารย์อะไร นี่ท่านอาจารย์อะไร
อ๋อ เอาตากแดดบ่อยกี่
อ๋อ
ไม่หายากนะ
อ๋อ
โอ้ยในจานเที่ยว
โอเคอันนี้อันนี้เป็นอินเสิร์ตก็ได้อินเสิร์ตก็ได้
ไม่เคยเอา
ใช่ป้าย
นี่ก็ไม่ตุ้ยนี่ โอ้มันก็คม
เหลือ
ใช้ได้อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ
ในเจ้ายังชิม ตักในเจ้าชิม เอากิน เอากินบริการมาหาสเต็กนะกันนะ เอาเดี๋ยว ไม่อยาก ไม่อยากจะกบ อร่อย ฝีมือนะ
ตากยางมัน
ใช้ใช้เต็นเมามันมองอะไรอะ
เห็นแต่ก่อนคือของกูนี่แท้มันนี่คือของไม่ดี
เบิ่งทาเบิ่งทาเบิ่งทาไหม
เหมือนกบนะ
พี่สมจิตเทศให้เบิ่งว่า
โอ้โห
ตากแดดทอด
ตอนนั้นวะ
ยอด
นี่คือเส้นเมาครับหลังมันมียาง
มันเหมือนกบเลย ตัวนี้จะกินอยู่
อย่านะถ้าพี่สมจิตพูดคำเนี้ยเก็บตัว
แกดารานะ
เคี้ยวอะไรเคี้ยวลิ้น
แกดารา
โอ้ย
ซื้อหน่อยเออ
ลองลองจับคอให้ดูหน่อย จับคอไว้เมื่อกี้
เฮ้ยพี่สมจิตเขาเคยจับตัวเป็นแล้ว
ลองวัดใจครับ
ภาษายังจับเนาะกินอะไรกินเนาะไปแห้งเรา
แกตายมาแล้ว
จับไว้ ตอนที่ถ้าได้ดัง
เคยกินเนี่ย
ต้องเป็นสร้าง
ครับคนเขาต้มไอ้พริกย่างให้กินแต่ว่าย่างนี่เดี๋ยว
ผมว่าท่านเข้าใจว่าสร้างมันคืออย่างไรผมว่า
สร้างมันเถอะ สร้างมันเถอะ
เขาว่าแก่สร้างแก่สร้าง
สร้างเลยสร้างก็คือเด็ก กุ้งโลกคนปอด ตาเหลือง
ขาดสารอาหาร
สรุปสรุปง่ายๆครับคือคือใช่ครับผมกินเม็ดข้าวสารนะครับสีออกเหลืองๆครับแก่สร้างครับ เห็นบ่ สมัยหน่อยมากินเก็ดเก็ดเม็ดข้าวสารสีออกเหลืองๆเหลืองๆหน้าเลือดเลือดลมบ่ดี
พี่สมจิตยกกล้ามเลยพี่สมจิตยกกล้ามใส่เลย ยกกล้ามใส่แล้วเนี่ยพี่สมจิต ใส่จังมันเนี่ยพี่สมจิตใส่จังมันเนี่ยครับ ไอ้รีบต้นเลยไหมรีบต้นไหลต้นเลยไหมใส่จังมันเนี่ยนะ
เที่ยว
ไม่จันเที่ยวโอ้ยจันเที่ยว
เมาได้เมาได้
ไม่ใช่คือขาว
เห็นหอดใจเหรอเห็นหอดใจเหรอ
เรียนถือว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายให้กล้องดูหน่อยไหมเอาให้กล้องดูหน่อยว่าเส้นพิษอยู่ตรงไหน
พี่อยู่เล็กต้องง่ายจังหวัด
เป็นสีแตกต่าง
ยองลอกเลยไปให้ยองลอกที่ละ
ลอกลอก
โชว์โชว์โชว์กล้องหน่อยครับ
เดี๋ยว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 ให้กล้อง
ให้กล้องซูม
ถือพยองพยอง
ซูมให้กล้องเห็นน่ะเออ
อย่าเพิ่งทำอะไรนะให้กล้อง
นี่ก่อนตัวอะไรอยู่ พี่ว่าผมมันด้วยหนังนี่ตัวนี้เมาตัวเมาอยู่นี่ตัวเดียว
เส้นน้อยอยู่ไหน
ยังบอกกินยังเมาอยู่เนาะ
โอ้ไม่ได้ครับ
ชี้ค้างไว้นะใจเย็นนะ
เอาเอาหางอาจารย์
อ่า
เดี๋ยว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 
ช้าๆนะพี่
เขาจะซ่า
นี่
ชี้ไว้ก่อนชี้ไว้ก่อน
นิ่งไว้นิ่งไว้
ชี้ไว้ก่อน
มาสักแก้วกันนะมันสั่นอยู่ไหม
ลมแรงครับลมแรง
แรง
เดี๋ยวจ้ามาการลอกเส้นเมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช้าๆนะทุกอย่างทำอะไรช้าๆนะ
เอากัญชาหน่อย
อย่ามืออย่ามืออย่ามือบังอย่ามือบังอ่ะ ให้กล้องเห็น
นะเห็นเมาออกแล้วบาดนี้
เมาออกแล้วจะเมาเอง
กินเหล้าแล้ว
น้อยมาก
ตอนกินสดตอนนั้นไม่โดนเหรอวะ
เรียบร้อย เอาไหม
หมุนหมุนหมุนให้กล้องดู ตามหน่อยตามหน่อย
ตบเด็ดเลยนะ
เดียวกันเอาหนังออกอันเดียวกันกับ
หมุนหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนตัว
ตามตามตาม
หมุนกลับมา
ตามตามตาม
โอเคครับ
เอจ้า
คิวไหม
ต่อไปตัวนี้ครับ สับ เรียกว่าหลังจากที่เราทำการลอกหนังคางคกอะไรเรียบร้อยแล้วต่อไป จะเป็นการยัดไส้
แล้วตอนนี้ก็ตำเครื่องเลยไหม
อ่ะได้ครับผมว่าตำเครื่องรอตำเครื่องรอ
ใจเย็นครับผม วางไว้อย่าเพิ่งนะจ๊ะ
เอาให้ครับ
เติมเติมตลอด
เอาแห้งเบาแห้ง
เติมตลอด
ธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติแล้วเติมขนาดนี้
เอาอย่างไร
เดี๋ยวครับไอ้ดีครับ
ให้บอยองสับ แต่ผมผมจะตำเครื่อง
ไอ้ตำ
ผมจะตำเครื่องรอ เครื่องมีมีอะไรใส่บ้าง
อ่ะอ่ะของผมได้แล้วอ่ะ
มาพร้อม มาครับสี่สามสอง
หลังจากที่เอาเส้นเมาของตุ๊กแกออกแล้วนะครับ เส้นเมาของคางคกออกครับก็จะถึงขั้นตอนของการตุ๊กแกตุ๊กแกทำไงครับพี่ สับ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 ให้ละเอียดแล้วเอาตุ๊กแกไปไหน เอาตุ๊กแกไปไหน
เครื่องแล้วก็ยัดไส้
ยัดไส้ในคางคก เอาละ ที่เหลือตามเครื่องรอเลย เครื่องก็จะมีเนี่ยอย่างที่บอกครับมีกระเทียม
หอม
หอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกแดง ดูนะครับ ตัดคออีกแล้ว ตัวนี้แบบเลยนะ แต่ต้องเอาตีนออกนะ ตีนไม่ได้ แต่เนื้อ คือคุณพี่เขาเน้นครับใช้แต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ หนังด้วยไหม
หนังเอาครับ
หนังด้วย แต่สับให้ละเอียดเลย กินบ่อยไหมพี่
อ๋อบ่อยครับ
บ่อย
ตอนเด็กแม่ยัดใส่ปากแต่เด็ก
เนื้อ
กินสดแล้วกินยังไงบอยอง ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ทำไมถึงกิน เพราะอะไรฮะ โรคก้นปอดสมัยนั้นนะฮะ ก็เลยเป็นความเคยชินครับ
อธิบายให้ฟังเลย ว่าสร้างภาษาอีสานแปลไทยเขาแปลว่ายังไง
เป็นโรคขาดสารอาหาร
ครับ สารอาหารสารอาหารขึ้นมือบนหัวหมด
ไอ้เหี้ย
หัวโตก้นปอดเลย
เอาละสับเลย สับเลย ใช้ได้ทุกส่วนเลยหางก็ได้ ครับ นี่คือการ กินที่เป็นเมนูที่กลุ่มคนกลุ่มนี้เขากินกันเป็นประจำนะครับ
สังเกตเนื้อเนื้อจะขาวอ่ะอ่ะสับต่างหากครับสับเลย
กะเพราที่
สับละ
แล้วตุ๊กแกใส่ยังไงพี่ ใส่ตรงนี้เลย
ไหนพี่ได้ยังได้แล้ว
ได้ครับผม
ใส่ใส่ตรงนี้เลย
ใส่เนื้อตุ๊กแกเข้าไป
เฮ้ยพี่พี่วางพี่วางตรงนี้ ค่อยๆดื้อก่อนนะ
พี่ต้นนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง ก่อนนะ
พี่ต้องตัดตามเลย
ขนาดนะบอลแห้ง พี่เบาแห้ง เดี๋ยวเราเบาแห้งเลยพี่เบาแห้ง ไอ้พี่เบาแห้งเลย
ค่อยๆนะพี่ช้าๆนะ
นี่ก็
ใส่เนื้อตุ๊กแกเข้าไปครับ ตำตำให้
เครื่องเข้ากันละเอียดนิดนึง
เฮ้ยบัง บังตอง
เปรียบตามมาไม่ได้เอา
บังแดดที่บังแดดแดด
ถ้าไม่เมาทำไม่ได้
ตำเซ็กส่วงเนี่ย
ตะไคร้
หายหาย
ตะไคร้มา
หายเมา
พี่เบาแห้ง
พี่เบาขยับให้ให้มันโดนแดดหน่อย อย่าให้
ไม่ให้ไม่ให้โดนแดดเลยพี่
ให้โดนแดดเลยพี่
เดี๋ยวผมบังแสง
กลัวพี่ร้อน
พี่ร้อนเออ
กัดสมาธิได้
ได้พี่ไม่เห็นพี่แล้ว
คุณเอาหนังเบียร์เลยมั้ย เบียร์เลยเนาะ
ได้
ได้ละลายจัง
ใส่กระติกเอาตีได้ไร ใส่กระติก อะไรตีไว้กำลัง เดี๋ยวปิดตาก่อน มันไล่มือแล้ว เล่แล้วกินเราไล่ ครับผมครับโอเคครับผมพอดีเลย มาสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินทองครับผมหาวัตถุดิบหลายสามหมื่นหาเบา
เดี๋ยวเอาอีกหน่อยมาเนี่ย
ร้อยไหม ย่างเลยครับ
เอาเนาะ การย่างมึงหมายถึงว่าเราเอาขึ้นบน เห็ดย่างครับ
ไม่หีบ เห็นลูกมันหันไหม
นี่กูเนี่ย
รายการต่อไป
ไม่เอา
ไม่ไงไม่ไง โอ้ย
นี่เหรอ
ดีๆนี่ไม่เมา
เนาะเนี่ย ใช่อ่ะ
แต่เราจอนนี่เราจอยได้ไตเมื่อไหร่ไปเราจอยเรามาให้น้อง
เหรอสมจิตเจ้าของ
แชมป์โลกเหรียญทองโอลิมปิก
แบตเบิดแล้ว
คืนนี้กลับบ้านได้ตีสาม นอน
น้องมานี่แล้ว เร็ว
เอฟซีมาหา